นี่มาจัดให้นะครับกับ Nissan Teana ออกใหม่1.6 ล้านแต่วันนี้มาขาย
6 ล้าน
ว่าไงขายเท่าไหร่ดี
160,000ครับ
โอ้โหออกใหม่1.6 ล้านวันนี้เราขาย
160,000ครับ
แถมผ่อนแค่ 6,000 ใช่ไหม 6,000 กว่าบาทนะครับเงื่อนไขนี้นะครับผ่อนแค่กี่ปีครับ
ใช่ครับ 3 ปี
ใช้เงินออกรถ 30,000 โอเคไหมครับเงื่อนไขนี้ให้เฉพาะ3คนแรกเท่านั้นที่โทรเข้ามาที่เบอร์
0896172765 นะครับ
หรือถ้าเขินอายนะครับว่าแอดไลน์มาที่ @popkk นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาว่า
ป๊อปอายจัดให้
เอ้ยดูไว้การให้เครดิตคือสิ่งสำคัญอ่ะวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเจ้าคุณปู่นะ
ครับผม
เก่าแต่
แต่แจ๋วนะ
นะครับคันนี้ก็โอ้โห Nissan Teana โลโก้ทองนี่คือที่สุดละปี 0405 นะวันนี้บอกครับออกรถ 30,000 ผ่อน
6,000
ใช่นาน 3ตามนั้นนะครับผมนะรถคันนี้การันตีว่าไงครับคุณหนุ่ม
ปี รถคันนี้นะครับผมการตีเลยครับว่าเดิมเดิมนะเดิมทั้งคันไม่มีชนหนักยอม
ไม่มีชนหนักเลยไหม จมน้ำอ่ะ
จมน้ำไม่มีกลับไมค์ด้วยนะครับผม
การันตีเลยแล้วถ้ามีปัญหา
วารันตี ถ้ามีปัญหาติดต่อที่
เฮ้ย
ไม่ใช่นะครับผมถ้ามีปัญหาก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับก็จะช่วยดูแลให้นะครับผม
นะ ครับผม ไม่เผื่อรถไม่เดิมอ่ะ
เพื่อรถไม่เดิมนะครับผมยินดีซื้อคืน
โอ้โหอย่างแนวแน่อย่างแนวแน่อ่ะไหน
ครับ
present รถคันนี้นิดนึงครับคุณหนุ่มว่าเป็นไงบ้าง
คันนี้นะครับผมก็อย่างว่าเนาะรถปี 0405 ก็ตามสภาพครับแต่ตามสภาพเนี่ยก็คือคุ้ม ในสภาพของเขาเลยนะครับเพราะว่าขายแค่160,000เองครับลูกค้าครับ เลขไมล์แสนกว่า เลขไมล์แสนกว่าภาษีไม่ขาดพรบไม่ขาดทุกอย่าง พูดง่ายๆจ่าย160,000แล้วไม่ต้องซ่อมขับได้เลยถือว่าคุ้มนะครับคุณป๊อป
คุ้มมากแล้วผมให้ดูนะตัวรถมาดูมาครับคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถที่โคตรของโคตรของโคตรรักษาเลยครับเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ยเพิ่งเจอคันนี้รักษาดีขนาดนี้เป็นไง
ครับ ใช่ครับผม
นะให้ดูครับให้ดูนะสัมผัสแรกที่สัมผัสครับ บอกครับพี่ คือรถปี04นี้อย่าเรียกว่าอยู่สภาพนี้เลยครับ
อย่าว่าแต่รถปี04เลยรถผมปี010ไปดู
เปลี่ยนเป็น นะแต่เราบางคนบอกเฮ้ยใช่สิเปลี่ยนใหม่ไม่ใหม่นะครับเพราะเนี้ยยังมีคราบเหลืองอยู่เลยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับ สวยๆนะเนี่ยมีรอยแตกลายงานะครับให้ดูสภาพรถคือสวยมากใหม่มากนะครับผมนะ โคตรเอาเรื่องนะครับให้ดูด้านหลังนิดนึง นะครับเป็นไง โอ้โหคือสวยมากนะครับผมนะให้ดูพี่ไฟทงไฟท้ายคือคันนี้จบนะอ่ะเหมือนที่บอกครับไม่ให้ดูอะไรมากหรอกครับเดี๋ยวของช้ำนะใครที่สนใจโทรมาที่เบอร์
0896172765 นะครับผม
หรือแอดไลน์มาที่
@popkk ครับผมนะ
นะเป็นไง
เป็นไงหมาเห่าไปเลย
นะครับผมนะ <laughs> นะครับเหมือนที่บอกนะครับสุดหล่อหมาเห่านะครับมาเหมือนที่บอกครับพี่ใครสนใจกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์ว่า
คอมเมนต์เข้ามาว่าป๊อปอายจัดให้
ตามนั้นนะพี่ชายนะในวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับเลือกคุณภาพ
เลือกความคุ้มค่า
เลือกสามเหลี่ยมออโต้